Our brand new GeForce RTX 50 Series Blackwell architecture.
โอเค เกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นการเปิดตัวของ NVIDIA กับ RTX Blackwell หรือว่า RTX 50 Series กันไปแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมโฟกัสเป็นพิเศษเนี่ยก็คือ RTX 5070 นะครับที่มี performance เทียบเคียงกับ RTX 4090 นะครับ โดยมีราคาต่างกันหลายเท่าเลยนะครับ เกือบเกือบ 4 เท่าเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วนะครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับ 2 คำนี้ในยุคการ์ดจอใหม่กันหน่อยนะครับ ก็คือคำว่า raw performance แล้วก็ AI performance
5070, 4090 performance, $549, and here's the whole family.
DLSS นะครับหรือว่าคำว่า Deep Learning Super Sampling นะครับสิ่งนี้เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในการ์ดจอของ NVIDIA เนี่ยมาสักพักละ หลายคนก็เข้าใจว่ามันคืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันกดเปิดมันเนี่ย ฉันจะได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็ถูกครับ วันนี้เข้าใจประมาณนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคลิปมันจะยาว เอาเป็นว่ามันคือ Machine Learning นะครับที่ถูก train ด้วยข้อมูลเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้มันสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถสร้างเฟรมพิเศษขึ้นมาได้นะครับ โดยที่เข้าใจว่า Object นี้มันคือคนนะ Object นี้มันคือปืนนะ Object นี้มันคือคนที่เดินอยู่ข้างหลังนะอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็สามารถช่วยในการสร้างเฟรมพิเศษเพิ่มจำนวนเฟรมจาก raw performance ได้นั่นเอง โอเค จุดนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจคำว่า raw performance กับ AI performance แล้วเนาะ ตัว raw performance เนี่ยมันก็คือตามชื่อนะครับ มันก็คือประสิทธิภาพที่ตัวฮาร์ดแวร์มันสามารถ produce ออกมาได้เนาะ ส่วน AI performance เนี่ยมันก็คือไอตัวพิเศษนี่แหละที่มันไปช่วยเสริมตัว output ก็คือภาพที่เราได้มองเห็นเนี่ยว่ามันมีกี่เฟรมเนี่ยให้มันมากขึ้นไปกว่าสิ่งที่ raw performance มันสามารถทำได้ ซึ่งใน DLSS 3 เนี่ยที่อยู่ใน RTX 40 Series เนี่ยมันโคตรเทพเลยใช่ไหมที่มันมี frame generation มันสามารถสร้างเฟรมและก็แทรกเฟรมต่อเฟรมได้ สมมุติถ้าเกิดว่าตัว raw performance หรือตัว hardware เนี่ยมันสามารถ produce ออกมาได้ประมาณ 90 เฟรมเนี่ยสิ่งที่ DLSS 3 กับ frame generation ทำได้เนี่ยก็คือสามารถแทรกเข้าไปอีก 90 เฟรม กลายเป็น 180 เฟรม อันนี้คือ ideally นะ พูดง่ายๆก็คือสามารถ boost ตัว frame rate ได้ประมาณ 2 เท่านั่นเอง แต่พอมาถึงยุคล่าสุดนะครับใน RTX 50 Series เนี่ยเราเดินทางมาถึงสิ่งที่เรียกว่า DLSS 4 กันแล้วนะครับ ซึ่ง DLSS 4 เนี่ยจะเรียกได้ว่ามันเป็นตัว multiplier เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในตัวโมเดลใหม่ๆ อย่าง multimodal model หรือว่า transformer เนี่ยสิ่งที่มันทำได้เนี่ยมันคือเราสามารถเลือกที่จะกดตัว boost multiply เนี่ยเป็น 1x 2x 3x หรือว่า 4x ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเทียบกับตัว DLSS 3 ที่ใช้ frame gen เนี่ยมันจะ fix ที่ 2x เนาะโดยประมาณ ซึ่งมันก็สามารถ boost ตัว frame rate เนี่ยโอ้โหได้กระจุยกระจายเลย จนกระทั่งมีคนเริ่มสังเกตครับว่าตัวอย่าง RTX 5090 Series ที่การ์ดจอประมาณ 2,000 USD เนี่ย raw performance จริงๆอ่ะมันประมาณ 20-30 เฟรมเอง ถ้าเกิดว่า run แบบเทคโนโลยีแบบ path tracing ในอย่าง Cyberpunk 2077 อะไรแบบเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเอ้าแล้วฉันจ่ายตังค์ 2,000 USD เนี่ยประมาณ 80,000 บาทเนี่ยเพื่อซื้อ raw performance ที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนี้ แต่ว่าเพื่อที่จะได้ performance ระดับแบบโอ้โห มหาศาลเนี่ย ฉันจะต้องเล่นกับเกมที่มันรองรับ DLSS 4 ด้วยอย่างนั้นเหรอ โอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดี แต่แน่นอนครับว่าภาพที่มันออกมาจากตัว AI performance เนี่ย มันแตกต่างกันกับภาพที่เป็น raw performance แน่นอนครับ ซึ่งมันก็มีcost ที่ต้องแลกกันมานะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยนั่งสังเกต DLSS 3 มาเนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งเลยนะครับเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นใน DLSS 3 หรือว่าใน FSR 3 ก็ตามเนี่ยที่มีเทคโนโลยี Frame Generation เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า ghosting อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาเรียกได้ว่าเป็นปัญหาประจำเทคโนโลยีนี้แล้วกัน ซึ่งไอสิ่งที่เรียกว่า ghosting เนี่ยจะเป็นเหมือน artifact อยู่รอบๆ object ต่างๆนะครับ เวลาที่แบบเกิดการเคลื่อนไหวเร็วๆ แล้วตัว object เนี่ยมีความ complex สูง แล้วตัวโมเดลมันไม่สามารถคำนวณตามได้ทันนะครับ มันก็จะมี artifact แบบเนี้ยเกิดขึ้นรอบๆตัว object นะครับ แต่บางทีเราเล่นเกมแล้วแบบมี motion blur เกิดขึ้นเยอะหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วจุดสนใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่รอบๆอะไรพวกนั้นอยู่ตลอดเวลาหรอก เพราะบางทีเราก็แบบสมมติว่าเล่นเกมยิงปืนเงี้ยจุดสนใจมันก็ไปอยู่ที่ศัตรูหรือว่า environment รอบๆข้างอะเนาะบางทีอะไรพวกเนี้ย ghosting เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเล็กๆที่อยู่ในภาพนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตหรือว่าช่างสังเกตเนี่ยก็คือจะเห็นแล้วมันก็จะมีความหงุดหงิดใจนิดๆหน่อยๆว่าโอเคมันน้องมันเป็น AI โอเค เรื่องของ ghosting ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ latency นั่นเอง ด้วยความที่ per hardware เนี่ยมัน produce ตัว raw performance หรือว่า raw frame ออกมาเนี่ย มันก็ต้องไปรอตัว AI หรือว่าโมเดลเนี่ยมันคำนวณแล้วก็ predict ตัวเฟรมออกมาให้ด้วยใช่ไหม เพราะงั้นมันก็จะเกิด latency ที่สูงขึ้นมากว่าเดิม ถูกไหม ในอันนั้นนะคือเป็นประเด็นในเรื่องของ DLSS 3 DLSS 3เนี่ยเรียกได้ว่ามีตัว input lag หรือว่า latency เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญระดับหนึ่งอะเนาะถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมที่มันเป็น e-sport หรืออะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีที่คุณอาจจะอยากจะเปิดมันสักเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่เล่นเกม e-sport เนี่ยก็จะไม่นึกเรื่องกราฟิกอยู่แล้ว เขาก็จะปรับรีด frame rate ออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เขามีความลื่นไหลกับด้าน gameplay มากที่สุดอะเนาะโอเค อันนั้นช่างมันแต่ว่าใน RTX 50 Series เนี่ยเขาก็รู้ว่าการที่เขาจะ multiple frame เนี่ยให้มากถึง 4x เนี่ยเขาจะต้องได้ latency ที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นเขาก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ออกมาก็คือตัว Reflex 2 นะครับ ก็คือตัว Reflex เนี่ยมันก็มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็มันมาพร้อมกับตัว Reflex 2 ใน RTX 50 Series ด้วย ก็คือมันจะไปลด input lag ให้แม้ว่าเราจะเปิดเฟรม เราจะดันตัว multiplier ไปถึง 4x แต่ latency ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเทียบเคียงกับ native เลย ก็คือต่างกันแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวเลยจริงๆ อันเนี้ยเจ๋งดีถือว่า NVIDIA ทำการบ้านมาดีนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยก็คือจะพูดว่า NVIDIA ที่เป็นผู้นำในด้านของ AI เนี่ยในยุคใหม่เนี่ยแม้ว่าจะลงมาขายของระดับ consumer เนี่ยเขาก็ยังเน้นเรื่อง AI เป็นพิเศษ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาทำการบ้านมาดีระดับหนึ่งพอสมควรเลย ซึ่งในการที่ NVIDIA เนี่ยปรับเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาการ์ดจอเนี่ยจากสมัยก่อนเนาะมาเป็นสมัยนี้ที่เป็น Age of AI เนี่ยแล้วเขาจะเปลี่ยนทิศทางให้เป็นเน้นเรื่อง AI มากขึ้นเนี่ยเปลี่ยนจากการที่ว่าดันฮาร์ดแวร์ยังไงให้ได้ frame rate ได้เยอะๆ ได้ power efficiency ที่ ดีขึ้น แล้วก็ได้ตัว raw performance ที่ดีขึ้นเนี่ยมาเป็นทำยังไงให้ได้ performance มากที่สุดด้วยเทคโนโลยีที่เขาถนัดในยุคนี้ก็คือ AI computational ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยคุณเจนเซนหวงเนี่ยก็พูดเองเลยนะครับว่าในยุคสมัยใหม่ของ GPU Graphic Card เนี่ยมันจะเป็นยุคของ Neural Rendering แล้ว ก็คือการรวมร่างกันของ Artificial Intelligence กับตัวคอมพิวเตอร์กราฟิกนั่นเอง โอเค เพราะอย่างนั้นการที่ RTX 5070 เนี่ยจะมี performance เทียบเคียงกับ RTX 4090 Series ได้ ก็อย่าลืมว่าเกมนั้นเนี่ยจะต้องรองรับ DLSS 4 ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ serious เรื่อง input lag ก็ต้องรองรับตัว Reflex 2 ด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่า NVIDIA เนี่ยมันเป็นตลาด mass เนาะ เพราะงั้น developers เนี่ยก็จะพยายาม adapt ให้ DLSS เนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นอาจจะหายห่วงไปได้ แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะมาอยู่ในทุกเกม แน่นอนว่าไม่มีทางทุกเกมแต่ว่ามาอยู่ในเกมส่วนใหญ่เลยกัน most of all แล้วกัน จริงๆ ตอนแรกเนี่ยก็concern เรื่องนี้พอสมควรเนาะ แต่ก็เริ่มเห็นว่า โอเค นี่มัน generation ที่1 generation ที่ 2 NVIDIA มันสามารถทำตัว output หรือว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยเริ่มให้คนเนี่ยแยกออกจากกันยากระหว่าง native กับตัวภาพที่ upscaling ขึ้นมาแล้วเนาะ และถ้าเกิดว่าในยุคถัดไปเนี่ย NVIDIA เขาสามารถกลบปัญหาเรื่องนี้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม จนกระทั่งแบบแยกไม่ออกเลยระหว่างตัวภาพ native กับภาพที่ upscaling ขึ้นมา เออ อันเนี้ยน่าสนใจ ถ้าเกิดว่าทิศทางที่ NVIDIA กำลังทำอยู่ แล้วก็เกิดว่าเขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในจุดเนี้ยนะเนาะเขาสามารถแก้ไขเรื่องปัญหาพวกนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่ปัญหาเลย ว่าแต่ระหว่าง RTX 5070 กับ RTX 5090 ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อวะ?